อีแอน เขาบอกว่า กล้วยกลับบ้าน เอาอะไรนะกล้วย ที่เขาบอกว่าเอากล้วยกลับบ้านเป็นสิริมงคลโอเคใครบอกนะพี่พศ
ฟังได้เหรอ
โดนบัง ทำไมน้องต้องดูจริงจังกับการกิน
ทานจะเป็นสิริมงคลกันนะครับ เอาไปทานจะเป็นสิริมงคลกันครับ เอาเป็นผลไม้ไปนะฮะห้ามหยิบไปนะฮะ
ดังกว่านี้กัน
ครับจะหยิบไปนะ ได้ครับเอาเลยครับพี่ก้อย เลย เอาถุงไหม จะผลไม้นะฮะขาจะหยิบไปนะฮะ ได้ครับพี่ก้อยเอาเลยครับ เจ้าหน้าที่ครับพาไหน
ยังห้ามไม่พอ
พี่เจได้ส้มยังเอาสับปะรดไหม เอาถุงให้พี่เจ
เอากิโล ช่างลง
ไปซื้อที่ตลาดไม่ช้าง
<laughs>
เอาไปถุงนึงก็ได้ถุงนึงเอาว่า
เอาถุงเที่ยวให้น้ำไป
สับปะรดใส่พี่
เห็นไหมนั่นแหละ
ถือไว้ก่อนถือถ่ายรูปก่อนไหม
ไอ้
ไอ้แอดดอกมึงถือ
เดี๋ยวล่วงมันหนัก
หันมา ถือให้
เพราะใครเนี่ย เอาไปแบ่งกันเลยนะ
ไม่เอานะเอาไปปลูกอ่ะ ไปปลูก แก้ของขวา
ได้ยินเลยสับปะรดสับปะรดแอนเลยอะไม่เรื่องเลยเนี่ย ไม่ถ่ายกันหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหไม่ยอมเข้าไปอ่ะ